สวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้มาส้มสวนให้น้องเกย มาส้มสวนนี่ปลูกหยังมาซั่นว่า
อันนี้
สี่ห้าเก้า
<laughs> อันนี้นี่กำลังสิบอกลุงแขกว่ามันเป็น
เออ
มันเป็นผมปลูกแบบซีพ่อ
อืม
ซีพ่อมีอย่างแน่วะติ ซีพ่อนี่ก็คือ หนึ่งพ่ออยู่ เป็นอย่างคือว่าพ่ออยู่
อืม
สถานการณ์แบบนี้ก็คือว่า มันบ่เครียดเกินไปถ้าปลูกผักแล้วบ่เครียดเกินไปคือบ่หงุดหงิดคือบ่
อืม
กุ้มบ่คุ้มคุ้มข้างเกินไปนะแต่
อืม อืมอืม
มันบ่ได้ไปนั่นไปนี่บ่ได้ไปเฮ็ดเพลงบ่ได้ไปหันไปนี่
อืม
มันเลยมันเลยแบบว่า อ่า
ช่วงโควิด
แมนเออก็ก็เลยบอกว่า เออ อันนี้คือว่า
เออ
พออยู่
อันนี้พักยังนี่นี่พักยัง
อันนี้ อันนี้คือผักกาดอ่าเขียวปีลุงแขกผักกาดเขียวปี
เออโอ้งามงามงาม
เออพออยู่
อันนี้เขาส้มขั้นส้มกินมันมันนี่
เออ
โอ้
บัดที่นี่
สุดยอดสุดยอดเลย
พ่อที่สองนี่คือ
อืม
พ่อกินเด้พ่อกินนี่คือพ่อดองพ่อขันสมขันหยัง
อืม
อ่าอันที่สามก็คือพ่อใส่พ่อเห็ดแจกพี่แจกน้อง
อืมอันนี้เดี๋ยวบัด
แม่นบ่ล่ะ
สวนนี่เด้
อืม
<laughs> โอ้ผักคะน้าต้น
อันนี้คะน้า
คะน้าบักพริก
อันนี้บักพริกบักพริกอืม้
โอ
อ่าบักพริก
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
อันพ่อที่สี่นี่สิว่าให้ลุงแขกฟังนี่พ่อที่สี่นี่
เออ
คือพ่อพ่อแล้ว เป็นอย่างคือว่าพ่อแล้วคือฉี่ข้านปูแล้ว
โอ้
<laughs>
<laughs> โอ้แต่เกิดรอบรถ
อันนี้อันนี้
ย่างดี
อันนี้ก็เป็นผักกาดเขียวปี
อืม
พี่น้องครับผักกาดเขียวปี มื้อนี้ลุงแขกเพิ่นแวะมายามครับ
เออ
ถือเลขหลายเลยแวะมายามน้อง <laughs>
<laughs> นี่นี่น้ำยังนี่น้ำนี่
เออ อันนี้
โอ้มีฮอดผักกระแยงเด้อ
อันนี้ผมอันนี้ อันนี้ อันนี้ผม ผม ผมบ้านไหมครับ อันนี้บ้านไปมือบ้านนี่
นี่
อ่าบ้านไม้มันเป็น
เออ
มันเป็น อ่า เขาเอ่นว่าพัก พัก พัก พักกวางตุ้งดอก
กวางตุ้ง
หรือว่ากระจ้อน
เออ
แต่ว่าเป็นพันธุ์มูหลาน
เออ
มูหลาน
อันนี้ก็มีผักกระแยง โอ้ผสมประเสกันดีด้วยล่ะ
เออ อันนี้ก็พักกระแยง
ลงตัวลงตัว
อืม
<laughs> ลงตัวเลย
อ่า อันนี้อันนี้เป็นผักอีตู้นั่นเด้นี่อันนี้เป็นผักอีตู้ยังกับผักอีตู้ไอ้ไอ้ไอ้ไทย
เออ เออ อีตุตุไทย
ครับ ผม
เออ
เอามาตั้งแต่พุ่นอืม
ผงชูรส ผงชูรสอยากกินผงชูรสกับบ่ยากนี่
อืมเออ อันนี้หมาน้อยเพิ่นดอกนี่
เออ
หมาน้อย อ่า คุณเนื้อเพิ่น
<laughs> นั่นน่ะ
เออหมาน้อยเพิ่น
โอ้ช่วยร่วมร่วมด้วยช่วยกัน
อืม อืม อันนี้ก็คือ อ่า
กระชาย
กระชายดำกระชายดำ
กระชายดำติโอ้
กระชายดำผมเอาพันมาตั้งแต่พุ่นเด้เอาพันมาตั้งแต่ไอ
โอ้กระชายดำโอ้เป็นยาเด้อนี่เป็นยาเด้อนี่เด้อ
เอาพันมาตั้งแต่ไออำเภอนาแหวตอนนั้นไปเล่นอ่า
อืม
อ่าคอนเสิร์ตกับหมู่ซุ้มลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็เลยเขาเอามาให้ก็เลยเอามา
อืม อืม
ขยายพันธุ์ลุงเอาไปปลูกไว้อยู่หน้าหลายพุ่นยามไปเมืองทางพุ่น อ่าเมืองทางพุ่น
มึงมาคุ้งอยู่ตัวน้อยๆ
อันนี้ อันนี้มันหัวเหรอลุงแขกนี่มันหัว
โอ้
ว่าสิสวนลุงแขกเฮ็ด
มันเป็นหยัง
เฮ็ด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 ซ่านี่อยู่มันสิคือบ่
จ้าติ
มาถึงว่าไอ้นี่ผมว่าสิว่าเฮ็ดไอ้
จ้าผักกระแยงอ่ะ
ซ่าพอเนี้ยเฮาเดี๋ยวอยู่นะให้มันให้มันให้มันใหญ่เกินใหญ่ค่ะแล้วเอาไปตากแดดไว้ตากแดดได้ไปเฮาไปซื้อหมูถุงหมูกาแฟแหม
เออ
ถุงหมูกาแฟมากิน อ่าอ่าที่เขาเอาเอาเอาอันอันถุงอันซ้ายมันมาจุ่มแล้วเขาก็มาแพ็คใส่ไว้
บด อ่า
พอปกติการกินผักแยงนั่นหนานบ่มีเขาก็อาศัยหอเอาอาศัยกินมันเนาะ
เออเออเออ
อืม สีดีอยู่อันนี้กับผักกาด
โอ้นี่แล้วดีแล้วดีแล้วนี่
ผักกาดเขียวปีกันครับ
อ่า
เขียวปีหลาย นี่ต้นกาวเพิ่น
เก้า
อันนี้อันนี้มองมาพริกเบี้ยพริก
เออ
เบี้ยพริก
เนี่ยเนี่ย มีครบทุกอย่างได้พออยู่พอกินอยู่นี่โอ้โหเยอะฟักต้นนี้
นี่พริกกูด อืม พี่น้องครับอันอันนี้ ก็หั่นอันนี้ตัดปากอ่า ลุงไงเพิ่น
อืม
กล้วยอันนี้มันมันกล้วยอะไรนั่นมันเป็นกล้วยนั่นนี่ลุงแขก
หอมสม
อันนี้หอมครับ
โอ้หอมบันนี่
หอม
โอ้ใส่ลาบใส่ป่นใส่แก้วสำบาย
อันนี้ก็คือปลูกแบบ แบบซีพ่อกันล่ะอืม
อืม
อ่าหอมหอมหอมอันนี้มันมันเป็นหอมแบงมันเป็นหอมแบงเขากันว่าหูกัน
เออ
อ่า
หอมหอมเลย
เออหอมเลย
อืมหอมเลยนี่
หอมเลยครับพี่น้องครับหอมเลยหอมหลวดนะ
อืม ผู้เสิร์ฟ ผู้ผู้เสิร์ฟอันนั่นก็เสิร์ฟ
นะ เออ
น้ำ
อืม
น้ำสมุนไพร
เออ
<laughs> เนี่ยพี่อะของฝากเห็นบ่นี่พี่น้องเอ้ยของฝาก
อันนี้ ของฝากครับของฝาก
ของฝากอันเนี้ย
มีบักกอกบักกอกสู้ตัวนี้ไหม
เออ ประกอบสุกแล้ว
อ่า
อันนี้ก็จุสวนนี่
เออ คือสวน
<laughs> แจ๋วเลยบริการเต็มที่
อันนี้เคี้ยบังหันตัวนี้
<laughs> ขันมา
<laughs>
ขันมานี่บ่อึดบ่อยากละ
อืมอืม
น้องนุ่งขอฝาก
เออ อืม
<laughs> เออปลูกอยู่ปลูกกินนี่ละ
อันนี้ขนาดมันกะล้อหลุดลงว่ามันสีใหญ่บ่แต่ว่ามันกะ
อัน อันนี้เขาใส่
ฮะ
บ่ได้ใส่สารเคมี
บ่ เป็นปุ๋ยคอกล้วนๆครับ
อันนี้เป็นเป็นปุ๋ยปุ๋ยคอกมันก็เป็นจังซี่ล่ะ
ไม่งั้นปุ๋ย อ่าปุ๋ยคอกล้วนๆอืม
เดี๋ยวมันก็ขึ้น มันอยู่กับความเพียรนำ
เออ อืมปุ๋ยคอกล้วนๆ
เออ
บัดที่นี่ ลุงแขกขามาพี่บัดที่นี่สิมามาฟังทางพี่กับมีเด้ บักเฟสตัวมึงหัวจะลุงบอกบัก อ่า
เออ นี่ดิ
อันนี้เป็นต้นแอปเปิลครับ
เนี่ย
แอปเปิล
โอ้ต้นแอปเปิลต้นนี่
อ่า
ห่วยปลูกได้อีทั่วบ้านเฮานี่แหม
มันเขาปลูกได้อยู่
มันสิบ่ได้กินเร็วๆอยู่บ่นี่
เขากะว่า
โอ
อายุมันกะ
้
แปดสิบปีส่วนนั้นเป็นสาลี่นะสาลี่เลยคล้ายๆกันสาลี่สาลี่
เออ
อืมสาลี่
ห่วยเมียนแล้วบัดนี้
อันนี้ก็มาทางพี่ไปที่นึงแขก
บ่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 ต้องย่างไก่นี่บักทูนก็มี
อืม เอออันนี้อันนี้เป็น บักอ่าเอียก่อนที่ว่า
ปูน ทับทิม
ทับทิมแต่ว่าพันธุ์แสบด้วยพันธุ์ที่เขาเฮ็ดน้ำขายด้วยนี่
โอ้พันซีด
อ่า ส่วนทางหลังลุงนี่เดี๋ยวมันจะนี่นี่นี่ก็คือเอาผักกาดอ้อมไว้เรียนนี่ครับ อ้อมไว้ซ้ำนี่ก็คือว่ามันบ่มันบ่เข้าไปกวนเด้หมาหมาหมาบอกเฟสตัวมันบ่เข้าไปกวน
เออ เออมันมันย่านมันนั่นนั่นดิ
มันบ่รู้บ่รู้ว่าเฮานั่นอันนี้เบี้ยเบี้ยผักเสียนครับเบี้ยผักเสียน
อืม เขียน
แต่ว่าก็สิคือสิถอนเลยย้อนออกก็ถอนเลย
เออ เออ เออ
อ่ะส่วนนี้ก็คือ กระจอนพันธุ์มูหลานที่เอา
เออ
ลงอีกอืม นี่คือ
อ๋อครบสูตรแล้วนี่
อืม แต่ว่าหลายๆคนอาจจะว่าคือบ่เอาบริเวณนี้ออก มันเอาออกบ่ได้
อืม
เหตุผลที่เอาออกบ่ได้คือไว้ถ่าให้หมามันเข้าไปขี่ไปเหี่ยวเพราะว่า
ไปเยี่ยว
หมาบักเฟสโตหมาพันธุ์บางแก้วนี่คือมันบ่ได้ออกอยู่เฮียนอยู่แล้วปล่อยไปข้างนอกบ่ได้แต่หมาตัวอื่นออกไปได้อยู่
เออเออเออ อันนี้ก็โก้แล้วนี่
อันนี้ก็คือต้นตะลิงปิง
กาลินปิงเนี่ย
พี่น้องที่สิมาเอาตะลิงปิงก็คือเบียร์อยู่ทางคุณ
งามเลย เออ
หลายโพดเตรียมไว้ให้อันนี้ก็นี่เด้อนี่
สนใจ
อันนี้ก็พูด
สนใจมาเลยมีแจก
พี่น้องอันนี้ก็ปลูกถึงไว้สี่ละปลูกเฮาบ่
เออ เป็นหย่อมหย่อม
เอาง่ายก็คือบ่เฮ็ดให้มัน หก
เออ
อ่าส่วนตัวเดียวว่าบ่ได้เพราะว่าไว้ทาไว้ทาเป็นนั่นเด้อ
โอ้จัดการดีจัดจัดการดี
ไว้ทานั่นไว้ทาเฮ็ดไอ้ไอ้ปล่อยให้มันเป็น
ตัวนี้นี่ต้องเอาอัน เอาขี้ข้วยมาถม ถมเลยว่าจะไปแล้วก็ว่านผักกาด เนี่ย
ไอ้ไอ้มัน
วิธีการ
ที่บ่เอาออกบางคนว่าคือบ่เอาออกมัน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 หก
เออ โอ้มันเป็นปุ๋ยยางชิดชนิดดีเลยล่ะ
บ่แม่น ลุงแขกคือที่บ่เอาออกก็คือว่า
อืม
เอ่อเอาไว้ทาให้มันเข้าไปฉี่ไปเหี่ยว
เออแม่นอยู่
นั่นเห็นว่าต้นมะกอกขึ้นไหมแล้วมะกอกเลยเนาะนั่นเบี้ยมะกอกไหม
เออเออ นั่น
นั่นน่ะคือตาถิ่มเบี้ยกอกนี่
สำบายละ อืม
นี่แหละคือตรงนี้ครับ
อ๋อมีแต่อยู่แนวกินนะไม่อึดไม่อยาก
อืม เดี๋ยวมือหนาพี่น้องครับมือหนาสีไพ่เบิ่งสวนลุงแขกคือกันครับอยู่บ้านพักตบ
เอ
อันนี้ กะ ร้อยมันเต็มที่เต็มที่ห้วยพันนี่นี่ พันนี่นี่บ่เป็นคุณบ่ลุงแขกพันนี่มันต้นละโลกว่านั่นครับ
พูดแล้ว
นี่ต้นละโลกว่า
คนละโลกเลย
ดอกกินบ่เหมือนดอกอืม
อืม
นี่
ทำกินทำแจกทำแลก
อ่าเออ อ่า
สุดท้ายจะก็ขายอยากได้เงินมันได้นี่อยาก
<laughs> เออ
ได้กินมันได้เงินเห็นไหม
เออ ครับพี่น้องครับอืมพอดีลุงเพิ่นแวะมาเล่นน้ำก็เลยอยากเบิ่งสวนผัก
เออ
นี่ปลูกแบบอ่า สี่พอพออยู่มันบ่ได้ เครียดเกินไปพ่อกินกะได้ดองได้ขั้นสม พ่อใส่ได้แจกพี่แจกน้องครับ อ่าแต่ว่า บัดที่นี่ พ่อแล้วคือฉี่คานแล้วลุงแขกมายืนเป็นแบบให้อยู่นี่จะน้อยนะนะถ่ายเป็นปกจะน้อยกันอ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่าเอารวดเอารวดผมถ่ายภาพเคลื่อนไหวแล้วผมแคปเอา ครับพี่น้องครับเดี๋ยว พ่อกันชิมหนักแล้วกันอยู่ดีมีแห้งสมุดค้นความเจ็บจะสลายความไข่จะสมีไปแล้วคัรับ
สวัสดีคร บสุขภาพแข็งแรงนะครับทุกคนทุกคนเนี่ย
อ่าอ่าเอา โชคดีครับลุงแขกถือเลขว่าหลายพี่น้องครับสามแสนกว่าสิได้ยืมเงินใส่อยู่บุนี่บ๊ายบาย <laughs>
เออบ๊ายบาย